โยโยโย่สวัสดีรุ่น Summoners War ที่น่ารักทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับผู้ได้เริ่มต้นทุกคนด้วยนะครับ ก็ จะพูดยังไงดี <laughs> เขิน เนื่องจากว่าช่วงหลังๆเนี่ยด้วยความที่collab เข้ามาเนาะแล้วก็มีทำให้ผู้ฐานผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยเยอะมาก ทีนี้ประเด็นที่โดนถามมันมีหลายประเด็นด้วยกัน แต่วันนี้วันจะมาตอบในเรื่องของ Awake ขั้น2ก่อนนะครับผมอาจจะพยายามทำคลิปให้เต็มที่ที่สุดแล้วกันนะครับ ก็ขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะครับที่ทำคลิปล่าช้านะครับอ่ะเดี๋ยวขอเริ่มต้นกันที่ธาตุแรกก็คือตัวของธาตุไฟก่อนเนาะว่าจริงๆ Awake ขั้น2ธาตุไฟมันมีตัวไหนน่าปั้นบ้าง แล้วเหมาะกับผู้เล่นยังไง ผมจะพยายามพูดลง detail ละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ แต่เรื่องของรีวิวรายตัวเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตทำเป็นคลิปแยก เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ โอเคครับผมเริ่มต้นที่ตัวแรกกันก่อนก็คือตัวของน้อง Fairy ธาตุน้ำFairy ธาตุไฟธาตุน้ำอะไรฮัลโหล <laughs> Fairy ธาตุไฟเนี่ยเป็น monster ตัวหนึ่งที่เหมาะกับผู้เล่นระดับกลางหน่อย จริงๆถามว่าเหมาะกับผู้เล่นเริ่มต้นมากน้อยแค่ไหนไหมก็ไม่ค่อยสักเท่าไหร่นะ จริงๆมันมีความเล่นยากในตัวของมันเองอยู่ แล้วก็บวกกับต้องอาศัย rune ที่ค่อนข้างสเปคสูง ต้องมีความเร็ว ต้องมีแม่นยำบวกกับจะต้องมี damage แซมๆด้วยนะครับ ตัวนี้มีความสามารถยังไงบ้างครับ ตรง skill ที่ 3 ของน้องเนี่ยจะเป็นการตีศัตรูทั้งหมดเลยนะ แล้วก็มีโอกาสในเรื่องของการถอนในเรื่องเอฟเฟกต์ฟ้าก็คือ buff ฟ้านั่นแหละ เอาง่ายคือต้องออกเป็นตัวแรกถอน buff ฟ้าเสร็จปั๊บเนี่ยจะเป็นการลดความเร็วของศัตรูลง2 turn ด้วย เท่ากับว่าไอ้ตัวเนี้ยคือถอน buff ไม่พอมีการลดความเร็วด้วย จริงๆอ่ะตัวเนี้ยจะนิยมใส่ rune อยู่ทั้งหมด 2 ประเภทด้วยกันคือ 1 stun 2 swift นั่นเอง ส่วนอีกเซตหนึ่งจะเป็นแม่นยำหรืออะไรก็ได้ ที่ทำให้มันเร็วๆนั่นเองครับ ตัวนี้มันมีนะ แต่ว่าวันไม่ค่อยได้ใช้งานเพราะว่ามันมีพวกตัวลบ buff เยอะแหละนะครับ ทีเนี้ยตัวเนี้ยมันมีความขอได้ไง มีตัวทดแทนเยอะพอสมควร ใครที่อยากจะมาลองปั้นน้องเนี่ยเอามาเล่นแซมๆได้อยู่ แต่ว่าจริงๆ บอกก่อนว่าตัวแทนมันเยอะนะ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ถามว่าเชียร์ให้ปั้นไหมไม่ค่อยสักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะไม่ค่อยเชียร์ในการปั้นสักเท่าไหร่นะครับก็น่าจะอยู่ low low เลยนะครับผมประมาณนั้นประมาณนั้น ถ้าใครที่มีตัวลบ buff แล้วนะถ้าใครที่ไม่มีก็สามารถปั้นได้เหมือนกันนะครับผม ตัวต่อมาอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ อันนี้คือตัวของน้องคาทูนะครับ หรือพูดง่ายๆคือตัวจุดพิษของเราประจำแบบประจำหมู่บ้านนะครับ skill 3เนี่ยเป็น skill climax มากก็คือเป็นการจุดพิษนะครับผมจุดระเบิดความเสียหายก็คือ เรามี buff แดง buff กระโหลกเนี่ยเยอะมากน้อยแค่ไหนน้องจุดหมดเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นการทำ damage แล้วเดี๋ยวนั้นเลยนะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งที่เก่งมากๆนะครับผมเก่งมากๆจริงๆนะครับ skill นี้จุดระเบิดนะครับผม skill ที่2ครับเป็นการตีเป้าเดี่ยวนะครับแล้วก็สร้างในเรื่องของ buff พิษเนี่ย3 turn ด้วยนะครับผม skill ที่1ครับเป็นการตีแล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะฉลับแล้วก็ยังมีในเรื่องของการสร้าง buff พิษนั่นเกิดขึ้นนั่นด้วย เอาง่ายคือ skill 1กับ skill 2เนี่ยเป็นการสร้าง buff พิษเนาะส่วน skill 3เนี่ยเป็นตัวที่สามารถจุดระเบิดได้ ตัวเนี้ยผู้เล่นเริ่มต้นผมค่อนข้างเชียร์นะ เพราะว่ามันสามารถที่จะเอาไปเล่นแบบพวกด่านโกลง golem ได้อย่างเงี้ยมันเอามาใช้งานได้หลากหลายมากเลยทุกคนเนี่ย golem จริงๆใช้มังกรก็ได้ครับ golem มังกรใคร ถงวาลีตัวแบบ dungeon ไคลอสต่างๆนี่คือมันไปได้หมดเลย ตีคนก็ได้ตัวนี้เก่งมากๆ เก่งแบบเก่งแบบเก่งเวอร์เลยทุกคนจริง การใช้งานส่วนในเรื่องของการทำ rune การทำ rune เนี่ยแบ่งเป็นหลายแขนงด้วยกัน ส่วนมากคนจะนิยมใส่เป็นไฟ1เซตนะครับ แล้วก็2วิวนะครับประมาณนี้นะครับวิววิวแล้วก็เกาะวิววิวไฟนะครับ อีกเวอร์ชันหนึ่งก็จะเป็นตัวของ EX แล้วก็วิวนั่นเองครับ หรือถ้าเราเล่นเป็นเต็มแบบไปตีคนเนี่ยมันจะเน้นไปทางแบบพวก swift หรือไม่ก็ stun การที่ใส่ stun มันคือมันตรง skill ที่3เนี่ยมันเป็นการตีหมู่สามารถทำให้ stun ได้นั่นเองนะครับผมตัวนี้สามารถเล่นได้หลากหลายมากๆ ตัวนี้แนะนำในการปั้นมากๆเลยนะครับในช่วงเริ่มต้นนะครับเชียร์มากๆ จริงๆ โอเคครับผมก็ตัวต่อมาครับผมก็คือตัวของน้องหมีนะครับผมน้องหมีธาตุไฟนะฮะต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่เก่งมากนะแต่ว่าไม่เชียร์ให้ผู้เล่นเริ่มต้นปั้นสักเท่าไหร่เหตุผลเพราะว่าตัวของหมีเองมันต้องอาศัย rune เยอะ stat ต้องแน่นคือ rune ต้อง full หน่อยนะครับตัวนี้สามารถ build rune ได้หลากหลายมากๆ stun ก็ได้ดูดเลือดก็ได้ swift ก็ได้ energy ก็ได้คือมันไปทั่วเลยแล้วแต่ว่าเราจะอยากให้มันเป็นแบบ moment ไหนแต่ที่ผมไปเจอมามันจะมีทั้งหมด2 rune ด้วยกันที่คนนิยมใส่คือ1 stun 2ก็คือตัวของดูดเลือดแต่จะยืนพื้นที่วิวกันนะเพราะว่าตัวของน้องเองเนี่ยไม่ชอบโดน CC ไม่ชอบโดน freeze ไม่ชอบโดน re-skill ดังนั้นเนี่ยต้องใส่ตัวของวิวมาครอบด้วยนั่นเองนะครับตัวนี้เก่งมากนะแต่ว่าทำ rune ยากหน่อยแล้วก็ผู้เล่นเริ่มต้นไม่เชียร์เลยนะครับตัวนี้มันมีอยู่นะครับทีนี้มาพูดถึง skill กันก่อนนะครับผม skill ที่3ครับเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับมีโอกาสในการ provoke ศัตรูหรือยั่วยุศัตรูนะครับผมทุกตัวเลยแล้วก็จะเป็นการสร้างในเรื่องของ buff counter provoke เสร็จปั๊บสร้าง buff counter ต่อ buff counter เนี่ยอยู่3 turn นั่นเองนะครับส่วน skill ที่2ครับผม skill ที่2เนี่ยจะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ skill เนี่ยแรงตามค่าไม่ใช่ตีสูงสุดของตัวศัตรูของตัวเราด้วยยิ่งเลือดเราเยอะก็ยิ่งตีแรงนะครับผมแล้วที่สำคัญ skill เนี่ยมันจะเป็นการหักดาบให้กับ ศัตรูทุกตัว2 turn นะครับแล้วก็จะเป็นการเหมือนคล้ายๆยั่วยุด้วยเป็นเวลา1 turn ก็คือหักดาบไม่พอยังยั่วยุศัตรูด้วยทำให้ตัวของน้องเองมีความสามารถในการที่แบบคือง่ายๆคือกด skill 3เสร็จกด skill 2ต่อได้เลยอะไรประมาณนี้ ก็มันสามารถที่จะไป CC ได้แบบค่อนข้างเยอะนะจริงๆทุกคนแต่ตัวนี้บอกที่บอกว่าเล่นยากเพราะหนึ่งมันแพ้ตัวปีกเนาะดังนั้นจะเอาเวลาไปเล่นกับน้องเนี่ยต้องเอาตัวลบ buff ไปด้วยสำคัญมากนะตัวลบ buff ดีมากๆตัวลบ buff ตัว re-skill อ่ะต้องเอาไปด้วยนะครับผมทีนี้มาพูดถึงไคลแม็กกันบ้างไคลแม็กก็คือ skill ที่1ครับ skill ที่1ครับจะเป็นการโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับผมแล้วก็มีโอกาสลดเกจด้วยนะครับตีมีโอกาสลดเกจนะครับ skill เนี้ยมันจะแรงตามค่าไม่ใช่ P สูงสุดของเรายิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งแรงทีเนี้ยไคลแม็กของน้องมันอยู่ที่เงื่อนไขตรงข้อที่3คือปริมาณความเสียหายที่ทำได้เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 200% เมื่อโจมตีเคาน์เตอร์อารมณ์ประมาณว่าเวลาเราโจมตีเคาน์เตอร์เนี่ยมันจะเป็นการตีที่แรงมากๆปกติเนี่ยมันตีก็เฉยๆแหละครับผมแต่ว่าถ้าในกรณีที่เรามี buff counter อยู่บนหัวเนี่ยแล้วเราเคาน์เตอร์ไปเนี่ยบอกตรงๆนะถ้าฝั่งตรงข้ามมีเกราะแตกและเป็น monster ธาตุลมเนี่ยสามารถตายได้เลยนะครับผมตัวนี้เก่งมากตัวนี้เก่งมากแต่ว่าต้องอาศัยตัวชงหน่อยต้องอาศัยแบบพวกเกราะแตกพวกลบ buff อะไรพวกนี้เป็นต้นนะมันมีเงื่อนไขเข้ามาครอบเยอะนะครับผมประมาณนั้นประมาณส่วนการเล่นส่วนมากจะเป็นใน content ตีคนซะเยอะนะครับทุกคนพวก arena อย่างเงี้ยพวก RTA เห็นไหม กิลข้ามพิภพก็เล่นนะครับผมมีคนเล่นหลากหลายมาก ก็ลองไปแซมดูได้ครับตัวนี้เก่งนะตัวนี้เก่งมากด้วยซ้ำนะครับผมอ่ะ ต่อมาครับอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับน้องอินุกามินะครับผมตัวของธาตุไฟ ตัวนี้คือเป็นตัวที่top damage มากนะครับดีมากๆเลยนะครับผม speed ต้นสูงมากคือ 108 นะครับผมแล้วก็ตัวค่า stat คือไม่ได้แย่นะครับผมอ่ะทีนี้อินุไฟเนี่ยจริงๆอ่ะมันสามารถปั้นได้แต่ช่วงเริ่มต้นเลยนะทุกคนเป็น ID เด็กก็เริ่มต้นก็ปั้นได้ ID โตก็ปั้นได้ ID แบบกลางๆก็ปั้นได้ตัวนี้คือครบเครื่องมากจริง skill ที่ 1 ของน้องเนี่ยเป็นไคลแม็กมากครับเป็นการตีศัตรูนะครับแล้วก็มีโอกาสเกราะแตกนะครับผม2 turn ที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับผมมีโอกาสอีก 30%เป็นการตีต่อเนื่องด้วย มันจะเป็นการข่วนรัวๆเพื่อนๆปุ๊บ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 อย่างเงี้ยเออแต่ว่าโอกาสมันค่อนข้างน้อยนะ 30%เอง ต้องบอกเลยว่าถ้ามันข่วนรัวๆเนี่ยสามารถทำ one shot kill ได้เลยนะ แต่น้อยจริงๆ ทีนี้ตรง skill ที่2ครับ skill ที่2เนี่ยจะเป็นการดึงพรรคพวกอีก 2 ตัวเนี่ยไปทำ damage ด้วย เท่ากับว่าถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นการตี 3 ตัวก็คือตัวน้องเองกับตัวของเพื่อนด้วย การดึงศัตรูการดึงเพื่อนเนี่ยมันทำให้ตัวของเพื่อนเองอ่ะถูกลด cooldown ไปด้วยนะครับก็เหมาะมากๆเลยเวลาที่แบบเราเล่นพวกนินจาพวกเข้าบ้านนินจงนินจาเงี้ยแบบนินจาธาตุไฟแวมไฟอย่างเงี้ยก็เอาไปลด cooldown ได้นั่นเองนะครับผมทีนี้มาถึงไคลแม็กอีกอย่างหนึ่งก็คือ skill ติดตัวครับผม skill ตัวคือกรณีที่ตัวของศัตรูตายด้วยการโจมตีของน้องเนี่ยน้องจะเป็นการได้รับ turn เพิ่มอีก1 turn ทันทีคือตีเสร็จปั๊บศัตรูตายปั๊บน้องได้เล่นต่อเลยนะครับผมแล้วที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับมันจะเป็นการลด cooldown ของ skill ลงนะครับผม1 turn ด้วยถ้าศัตรูตายปั๊บลด cooldown skill ลง1 turn เท่ากับว่า skill ที่2อ่ะเราสามารถใช้ได้แบบถี่ๆนั่นเองนะครับผมถือว่าดีมากๆ ตัวนี้สามารถไปประยุกต์ใช้แบบหลากหลายมาก คือดีมากๆ ทุกคนแล้วใส่ rune เนี่ยคือ around the world มาก ส่วนมากจะนิยมเป็น EX กันเยอะนะ EX crit rate EX view อะไรพวกนี้สามารถไปประยุกต์ใช้ได้เยอะมากจริงๆนะครับผม ส่วนเรื่องการใช้งานบอกตรงนะครับว่าไปได้แบบ around the world มาก แทบจะทั่วแบบสากลโลกยกเว้นตัวของโกเลมนะครับผมตัวหนอนได้แล้วก็ตัวของสามหัวได้ พวกซีควอลได้ RTA ได้นะครับไปได้เยอะมากจริงๆนะครับผม ตัวนี้คะแนนเต็ม 10 ให้ 10 นะครับเก่งมากจริงๆ ตัวต่อมาครับผมตัวของกิฟฟอนนะครับผมธาตุไฟบอกตรงๆว่าตัวนี้เก่งจริงๆ ตัวนี้เก่งจริงๆก็เป็นผู้เล่นเริ่มต้นสามารถปั้นได้เลยนะครับใครที่แบบเอ้ยผมเพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้ อยากมีตัวลดเกรดดีๆ อยากมีตัวทำ damage ดีๆกิฟฟอนธาตุไฟเป็นตัวที่ผมแนะนำเลยนะครับด้วย speed ต้นที่มหาศาลมาก speed ต้นคือ 126 ทุกคน เป็น monster สายสนับสนุนที่ skill โคตรขี้โกง แล้วก็ speed ต้นคือสูงจริงๆ skill ของกิฟฟอนเนี่ย skill ที่3เนี่ยดีมากนะ มันจะเป็นการเหมือนคล้ายๆกับลดเกรดของศัตรูเนี่ยลง 30%ทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการหักดาบแล้วก็แจก buff slow ด้วยนะครับ ลดเกรดไม่พอหักดาบได้ด้วย แล้วก็แจก buff slow ได้ด้วยนะครับผม skill ที่3เนี่ยเป็น skill ที่ไคลแม็กมากเนาะ ส่วน skill ที่2ครับ skill ที่2เนี่ยเป็น skill ที่ดีแล้วก็แรงมากด้วยเหมือนกันครับ ถ้ากิน skill เนี่ยเต็ม cooldown จะอยู่แค่2 turn skill เนี่ยมันจะเป็นการเหมือนคล้ายๆกับทำ damage แรงตามค่า max HP สูงสุดของศัตรูยิ่งศัตรูเลือดเยอะมันจะจิกไข่แรงมาก มันตีทีคือสะดุ้งนะครับผม แล้วก็ skill ที่1ครับจะเป็นการตีศัตรูเป้าเดี่ยวครับไอ้ skill เนี่ยมันจะแรงตามความเร็วจริงๆนะตัวของกิฟฟอน speed ต้นมันสูงอยู่แล้วใช่ไหมครับทำเวลาที่เวลามันไปตีศัตรูเนี่ยโอ้ damage คือแรงมากทุกคนถ้ามีเกราะแตกแล้วเรามี buff speed อยู่ในหัวนะมี speed มี buff ดาบนะจิ้มทีนึงคือศัตรูเกือบบินได้เลยนะครับคือแรงเบอร์นั้นเลยนะจริงๆตัวเนี้ยมันสามารถใช้งานได้หลากหลายจริงๆไม่ว่าจะเป็นตัวของซิกวอลก็เคยเห็นคนใช้เหมือนกันนะแต่ว่าไม่ค่อยนิยมซิกวอลก็มีอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็อารีนาก็มีเหมือนกันสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นที่ใช้งานกันเนาะส่วนมากจะโดดเด่นไปใน content แบบมังกร golem นะครับผมแล้วก็หอ normal หอ hard หอ hell คือค่อนข้าง top form มากตัวนี้จะเป็นเทพเจ้าหอซะมากกว่านะครับผมอ่ะส่วนเรื่องการใช้งานของ rune นะครับมันสามารถใส่ได้หลากหลายมากส่วนมากจะนิยมเป็นตัวหลักๆคือจะเป็น EX แล้วก็เป็นตัว แม่นยำนะครับส่วนมากจะเป็น X แม่นยำEX ดาบอย่างเงี้ยส่วนมากก็จะเป็น swift แม่นยำ swift ดาบอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับตัวนี้จะเน้นไปทางแบบออกตัวแรกออก turn ไวๆนั่นเองนะครับตัวนี้เก่งมากนะผู้เล่นเริ่มต้นสามารถปั้นได้เลยนะครับผมอ่ะตัวต่อมาครับผมอันนี้คือปลอบนะครับหรือคาลีปลอบผมเรียกว่าปลอบแล้วกันปอบธาตุไฟเป็น monster 3 ดาวที่โคตรเก่ง monster ตัวนี้บอกตรงๆว่าไม่มีตัวไหนมาแทนน้องได้เลยคือเก่งมากเก่งแบบเก่งเวอร์ๆทุก skill เลยครับผมไม่ว่าจะเป็นที่ lead โคตรพ่อโคตรแม่โกง <laughs> lead เนี่ยเป็น lead critical ธาตุไฟเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 23% ถือว่าเยอะมากนะทุกคนแล้วก็ skill ที่3ครับผม skill เนี่ยจะเป็นการเพิ่มในเรื่องของ buff โจมตีก็คือ buff ATK นะครับแล้วก็ buff ความเร็วนะครับให้กับพวกทุกตัว2 turn นะครับ buff ดาบ2 turn buff ความเร็ว2 turn และที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับมันจะเป็นการสร้าง buff อมตะนะครับผมให้กับตัวของมันเองอ่ะ2 turn ด้วยทุกคนโอ้โหโคตรดีนะครับผมแล้วก็ skill ที่2ครับจะเป็นการตีแบบรุนแรงแบบแรงมากๆตีทีคือไส้ไหลเลยทุกคนแรงจริงนะครับผม skill เนี้ยจะเป็นการตีแบบเมิน def หรือตีทะลุ def เข้าไปนั่นเองครับผมคือพูดได้ง่ายคือฆ่าแพนด้าได้แบบ easy มากๆเลย skill เนี้ยถ้ากิน skill เต็มบอกได้คำเดียวว่าจ้วงทีคือปาไปเกือบ 60K ได้แบบสบายๆมากๆนะครับผมอ่ะ skill ที่1ดีด้วยนะครับ skill ที่1เป็นการตีแล้วก็มีการแจกในเรื่องของ buff พิษเนี่ย3 turn ด้วยถือว่าไม่ได้แย่ตัวนี้เก่งเลยนะตัวนี้เก่งมากๆนะครับผมอ่ะ ต่อมาครับผมอันนี้จริงๆไม่เชียร์ข้ามไปเลยครับผมตัวนี้ไม่เชียร์ครับตัวแทนเยอะนะครับตัวนี้ไม่เชียร์ข้ามไปเลยครับ ไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยเก่งนะครับตัวนี้ไม่เชียร์ข้ามไปเลยครับผมอ่ะฮะตัวไหนที่ผมไม่เชียร์แล้วก็ข้ามไปเลยเนี่ยบอกตรงๆว่ามันเล่นยังไม่ได้ปัจจุบันนี้นะครับผมอ่ะข้ามไปเลยครับผมตัวนี้ไม่เชียร์ข้ามไปเลยครับผมอ่ะ <laughs> ตัวนี้ไม่เชียร์ข้ามไปเลยครับผมอ่ะตัวนี้ไม่เชียร์ข้ามไปเลยครับผมแล้วก็ตัวนี้ครับเป็นตัวสุดท้ายนะผมตัวนี้บอกเลยว่าเก่งมากผู้เล่นเริ่มต้นนะครับแนะนำเลยให้ปั้นนะครับผมก็เป็นตัวศาสตร์พิษที่ดีตัวคือ skill มันไม่มีใครแทนแล้วทุกคน skill ติดตัวของน้องนะครับผมอันนี้ผมอธิบายง่ายๆแล้วกันเนาะ skill ติดตัวของน้องเนี่ยคือพิษปกติมันจะเป็น 5% ของHP ของศัตรูใช่ไหมถ้ามีตัวนี้อยู่ในสนามครับพิษจาก 5% จะกลายเป็น 10% เท่ากับว่ามันจะเป็นการคูณในเรื่องของ buff พิษไป นะครับประมาณนี้เป็นต้น แล้ว skill ติดตัวของน้องเนี่ยทุกการโจมตีไม่ว่าจะเป็น skill ที่ 1 หรือ skill ที่ 2 ก็ตาม จะมีโอกาสในเรื่องของการแจก buff พิษนั่นเองครับสรุปให้ฟังง่ายๆแค่นี้นะครับ buff พิษ buff ห้าม heal อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผม skill ดีมากนะครับผม skill ที่2ครับเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับผมแล้วก็จะมีโอกาสในเรื่องของการสร้างในเรื่อง buff พิษเนี่ย2 turn นะครับแล้วก็จะเป็นการเหมือนคล้ายๆกับ ถ้าในกรณีที่ศัตรูเลือดต่ำกว่า 30%จะเป็นการตีติด critical เสมอนะครับผมอ่ะแล้วก็ที่สำคัญ skill ที่1ครับเป็นการตีเป้าเดี่ยวนะครับถ้าในกรณีที่ศัตรูตายจะเป็นการได้รับ turn เพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมก็เป็น monster ขั้น2 awake นะครับผม monster awake ขั้น2นะก็ใครชื่นชอบตัวไหนยังไงก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอสรุปให้ฟังอีกรอบนึงแล้วกันนะ ผมจะแบ่งเป็น tier ผู้เล่นเริ่มต้นก่อนนะ ผู้เล่นเริ่มต้น ที่ผมเชียร์จะเป็นตัวนี้นะครับผมกิมไฟตัวแรกนะครับกิมไฟเนี่ยผมเชียร์มากๆเลย ตัวต่อมาครับกิฟฟอนไฟกิฟฟอนไฟนี่ก็เชียร์กิฟฟอนไฟตัวที่2นะครับผมแล้วก็ตัวของทาทูเนี่ยตัวที่3นะครับผมตัวของน้องทาทูเนี่ยตัวที่3นะครับผมแล้วก็ตัวของอินุเนี่ยตัวที่4นะครับอันนี้เป็นผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยผมเชียร์ทั้งหมด 4 ตัวนี้นะครับอันนี้คือเป็น standard เลยทีนี้พอมันเป็นผู้เล่นระดับกลางหน่อย คือโตขึ้นมานิดนึงตัวที่ผมเชียร์ขึ้นมานะครับก็คือตัวของน้องปอบปอบไฟเนี่ยผมเชียร์เป็นตัวแรกนะครับผมแล้วก็ตัวต่อมาที่เชียร์อีกตัวหนึ่งก็คือหมีไฟหมีไฟคือมันเล่นได้ดีเนาะคือเท่าที่ผมเล่นมาก็รู้สึกว่าผมชอบมันนะหมีไฟตัวที่2นะครับผมแล้วก็ตัวของ อิลูเซียไม่ใช่อิลูเซียสิเขาเรียกว่า fairy ธาตุไฟในตัวที่ 3 นั่นเองนะครับผมนอกเหนือจากตัวนั้นที่ผมไม่ได้พูดมาแล้วก็คือแบบพวกที่ผมบอกข้ามข้ามไปเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่า 1 มันมีตัวแทนเยอะมาก 2 ก็คือมันมีความเฉพาะเยอะอะแกคือ monster มันแทนเยอะแล้วก็ต้องไปแบบ เล่นหลากหลายทุกคนเข้าใจ feel ปะคือมันทำ rune ยาก มันไม่ค่อยคุ้มค่ากับการทำ rune skill มันยังไม่ได้ดีขนาดถึงขั้น OP ขนาดนั้นเป็นต้นนะครับเป็นต้นนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันไม่รู้ว่าชอบกันไหมถ้าชื่นชอบฝากกดกำลังใจ ฝากกดถูกใจให้ผมหน่อย ผมจะได้มีแรงทำต่อไปนะครับเดี๋ยวตามมาด้วยธาตุน้ำเลยนะครับผม